อ่ะก็สวัสดีนะครับผมนะคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นโรม่าเลยละกันนะครับผมวันนี้เนี่ยเอาทุนมาที่ สาม เค เลยละกันนะครับผมนะจะมาซื้อ free spin เกม พระราชาโคตรโหดเลยละกันนะครับเรียกว่าพระราชาโคตรโหดเนี่ยแบบว่ามันเมื่อคืนตั้งแต่โคตรโหดเลยนะบอกเลย โอเคครับผมซื้อในราคา สาม เค นะครับผมนะห้ามือนะครับผมนะมาครับผมครับ เจอกันแบบนี้นะครับผมเวลา บ่ายสามโมงนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าสายสามโมงเนี่ย ไปใช้สูตรสแกนสล็อตมาเมื่อกี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน บอกเลยนะว่าจริงๆผมหาเกมนี้มานานนะนะแล้วแบบเมื่อคืนผมไลฟ์สด เอ่อเมื่อคืนเมื่อวานนี้ครับผมไลฟ์สดนะทุกคนนะรู้สึกว่าแตกดีมากนะครับผมโอเคยี่สิบ free spin มาเลย ฮ่า มาทุกคนยี่สิบ free spin ครับผม ว้าวไปหนึ่ง ว้าวไปสอง โอเค อันนี้คือ Y คูณสี่นะครับทุกคนนะแบบ Y แบบประมาณว่ามันจะยิงสี่ครั้งนะครับทุกคนนะมันมี Y คูณห้าด้วยนะครับผมเท่าที่ผมเคยเห็นมานะทุกคนนะ อ่าเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับผมนะมา คือถ้ามึงเรียงดีอ่ะมันจะโอ้ยมาสวยครับผม เสียดายทุนมาน้อยนะครับวันนี้เราทุนมาน้อยๆพอนะครับนะทุน สาม เค ไม่รู้จะแตกออกเท่าไหร่นะครับ Y ต้องมาอีกนะเพื่อนนะหรืออีกต้องสิบสี่ free spin ว่าไงโอ้โหพระราชาเมื่อคืนเนี่ย แตก พระราชานะครับผมนะสวยนะบอกเลยนะ สวยครับผม โอเค โอเค What the hell มาครับผมครับขอวายมาอีกตัวหนึ่งลูกตรงลูกศรที่กูชี้เนี่ย ตรงลูกศรที่กูชี้เนี่ยคือแบบถ้ามาอีกตัวหนึ่งนะมึงแตกบอกเลย ยังไม่สุดว่ะเพื่อน ยังไม่สุดว่ะเพื่อน ขอแตกแตก คือถ้าวายมาตรงที่ลูกศรผมชี้นะทุกคนนะผมบอกเลยว่าบ้านบึ้มแน่นอนบ้านบึ้มแน่นอนโอ้โหไม่น่าจะได้นะทุกคนนะ ไม่น่าจะได้ว่ะ คือถ้ามันเข้าเนี่ยมันจะปึ๊บมาเลยนะครับโอ้โหพระราชา โอ้โหเขาเสียดายเลยว่ะ ขาดทุนไม่มากแต่ก็ขาดทุนนะ ซื้อในราคา สาม เค นะครับทุกคนนะครับก็น่าจะขาดทุนนะ อ๋อ ซื้อ สาม เค ได้ไหมยี่สิบสาม เย็ดเคมา กูไม่ซื้อแม่งละเดี๋ยวกูจะ bet เอานะครับทุกคนนะ bet เท่าไหร่ดีทุกคน สี่ห้าดีป่ะโอเค มาสักร้อยรอบนะครับผมนะ bet สี่ห้านะครับผมกับทุนสองเหลืออยู่ ยี่สิบเจ็ด เค นะครับผมนะหรือว่า สอง เค กับอีกเจ็ดร้อยนี่เองนะครับผมนะ ผมบอกเลยนะครับผมนะว่าเกมนี้มันแตกดีนะครับผมนะถ้าหมดก็คือหมดอะก็จะลงให้ดูนะครับผมนะว่ามันมันไม่เข้าอะครับ กลับมาย้ำมันนะครับผมนะอืม สวย เฮ้ย มึงมาดิเพื่อน bet สี่สิบห้าเข้าไปจะปินแล้วมึงสวย ขอสวยๆนะจ้าน้องๆ สิบสอง free spin ครับทุกคนครับมา ขอไหว้มาสวยๆนะ ขอไหว้มาสวยนะครับพระราชาขอไหว้สวยๆนะครับผมผมจะได้แตก สวยครับมา โอเค โอเค ไหว้มาสวยแถวสองแถวสี่มาลูกแถวสองแถวสี่มาลูก โอ้ยแถวสองแถวสี่มาครับผมเร็วๆครับ แถวสองแถวสี่มาครับโอ้โหพระราชาอย่าเพิ่งมาใจเย็น แถวสองแถวสี่กูไปไหนวะเพื่อน โอ้ มาแล้วครับผมทุกคนมาแล้วครับผม ทุกคนมาแล้วครับขอแถวสี่ครับแถวสี่ด้านล่างเพื่อนแถวสี่ด้านล่างเพื่อน สุดยอด ไหนยังเหรอวะ โอ้ไหนยังเหรอวะ ว่าไง แถวสี่อะเพื่อนแถวสี่ตรงนี้ตรงลูกศรเลยเพื่อนเร็วแถวสี่ What the fuck มาดิ อ๋อ พูดไม่ออก ก็มาดิครับผม เย็ดเค เฮ้ยพระราชามาว่ะทุกคน พระราชาแม่งเข้า สุดจัด ก็มาดิครับผม โอ้โห กลับมาย้ำแม่ง ได้เฉยว่ะทุกคน สุดจัดประหลัดบอกนะครับผมนะ มาดิ What the fuck โอ้โหสวยว่ะ ขอพระราชาอีกสักดอกแล้วเพื่อนโอเค เซนเซมา โอ้โห โอ้โห เลิกครับผมทุกคนครับ บอกวันนี้ก็ต้องเลิกครับผม สวยครับ โอ้โห มันสุดจัดจริงๆนะครับทุกคนนะบอกเลย โอ้โห ไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมนะเจ็บคอว่ะ ทุน สามเค ว่ะกำไรแม่งหลุดละไอสัตว์กำไรหลุดละไอ้เหี้ย สวย เซนเซชั่นแนลไปอีกดอกครับผม ไม่ต้องพูดเยอะครับวัยรุ่นมา โอเค ก็ของจริงนะครับน้องๆกลับมาย้ำนะครับผมนะ โอ้โหแตกเฉยว่ะ สุดยอดว่ะ อี พี นี้แม่งสุดจัดจริงๆทุกคน สุดจัดประหลัดบอกนะครับผมนะ บอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกนะครับผมนะ สวยงามมาก จบเลยนะครับผม อี พี นี้นะครับผมจบเลยนะครับผมนะเลิกเลยนะครับผมนะ ไม่มีการต่อเด็ดขาดนะครับผมนะ โอเคครับผมครับสวยครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ